ยอดเยี่ยมครับ นี่คือสคริปต์ยาวแบบต่อเนื่องเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับ A H หนึ่ง F Cobra ตามโครงสร้างที่คุณขอ hook intro เนื้อหาเชิงลึกครบทั้งราคาเครื่องยนต์การส่งกำลังสมรรถนะเชื้อเพลิงภายในความสะดวกสบายการเชื่อมต่อความปลอดภัยและบทสรุป เขียนเป็นย่อหน้ายาวต่อเนื่องโดยไม่มีหัวข้อย่อยหรือฉากเปิดแยกต่างหาก เพื่อให้คุณสามารถนำไปใช้เป็นสคริปต์ YouTube ได้ทันที เริ่มเลยครับ คุณกำลังจะได้พบกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีชื่อเสียงและมีประวัติความเป็นมายาวนานที่สุดเครื่องหนึ่งในยุคสมัยสมัยสงครามสมัยใหม่ A H หนึ่ง F Cobra เครื่องจักรที่ถูกออกแบบมาเพื่อนำความแม่นยำและกำลังยิงเข้าไปสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด วันนี้เราจะพาไปดูทุกแง่มุมตั้งแต่กำเนิดการพัฒนาจนถึงการใช้งานจริงในสนามรบยุคปัจจุบัน ขอมาจับพาคุณไล่เรียงทั้งประวัติศาสตร์เชิงเทคนิค รายละเอียดของเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังและการบำรุงรักษาข้อมูลการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และภาพรวมของห้องนักบินรวมทั้งการอัปเกรดที่ช่วยให้ Cobra ยังคงเป็นแพลตฟอร์มที่มีประโยชน์ในปี สองพันยี่สิบห้า และหลังจากนั้นหากคุณเป็นคนที่ชอบรายละเอียดเชิงเทคนิคหรือชอบฟังเรื่องราวของเครื่องจักรทางทหาร นี่คือคลิปที่คุณต้องดูจนจบ เริ่มที่ภาพรวมเชิงประวัติ A H หนึ่ง F Cobra ถือกำเนิดขึ้นจากสายเลือดของ A H หนึ่ง อีกหลากหลายรุ่นที่ถูกพัฒนาขึ้นเมื่อกองทัพสหรัฐต้องการเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีขนาดกระทัดรัด คล่องตัวและเน้นการปฏิบัติงานใกล้แนวหน้า รูปแบบลำตัวแคบและคอกพิทแบบคู่ในแนวตั้งของ Cobra ถูกออกแบบมาให้ผู้ขับบินและพลยิงสามารถประสานงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ รุ่น F ถือเป็นหนึ่งในการปรับปรุงที่มีจุดมุ่งหมายเพิ่มสมรรถนะและความน่าเชื่อถือ โดยการติดตั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลังขึ้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ปรับปรุงแล้ว และการเพิ่มความสามารถด้านการทำงานตอนกลางคืนและการนำทาง ผลลัพธ์คือเฮลิคอปเตอร์ที่แม้จะมีอายุมากแต่ยังคงสามารถรับมือกับภารกิจที่หลากหลาย ทั้งการยิงสนับสนุนใกล้แนวหน้า การทำลายเป้าหมายคงที่หรือเคลื่อนที่ และการลาดตระเวนเชิงติดตามศัตรูในพื้นที่ที่สภาพภูมิประเทศซับซ้อน ในส่วนของสิ่งที่ทำให้ A H หนึ่ง F โดดเด่นคือการออกแบบระบบอาวุธและแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่น มันสามารถติดตั้งปืนแบบหมุนหรือปืนกลหน้า จรวดหลายประเภทรวมถึงระบบควบคุมการยิงที่ช่วยให้สามารถใช้กำลังได้อย่างแม่นยำ การจัดวางอาวุธเรียงตามจุดยึดภายนอกทำให้ผู้ใช้งานสามารถปรับชุดอาวุธตามภารกิจได้ เช่นภารกิจต่อต้านรถถังอาจเลือกติดตั้งจรวดนำวิถี ขณะที่ภารกิจสนับสนุนใกล้แนวหน้านั้นอาจเลือกใช้จรวดไม่ไกลและปืนกลเพื่อทำลายเป้าหมายบริเวณกว้าง ความเรียบง่ายของโครงสร้างและความสะดวกในการซ่อมบำรุงภาคสนามยังเป็นหนึ่งในเหตุผลที่กองทัพหลายชาติยังคงใช้คอบราสแม้จะมีเครื่องใหม่กว่าในตลาด เมื่อพูดถึงสิ่งที่ใหม่ หรือการอัปเกรดในบริบทปี สองพันยี่สิบห้า หลายหน่วยงานเลือกที่จะเพิ่มความสามารถด้านอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ให้กับ A H หนึ่ง F โดยการติดตั้งระบบนำร่อง จี พี เอส ไอ เอ็น เอส ที่แม่นยำขึ้นระบบเชื่อมโยงข้อมูล Data Link ที่สามารถส่งข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ไปยังหน่วยรบภาคพื้นดินหรือศูนย์บัญชาการ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มกล้องอินฟราเรดและชุดเลเซอร์ช่วยเล็งซึ่งทำให้ปฏิบัติการกลางคืนมีประสิทธิภาพ การติดตั้งระบบต่อต้านภัยคุกคาม เช่นเครื่องยิงสะเก็ดความร้อนหรือระบบแจ้งเตือนการยิง ทำให้ลูกเรือมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นเมื่อเผชิญอาวุธนำวิถีของศัตรู แนวทางอัปเกรดเหล่านี้ช่วยให้ เอ เอช หนึ่ง เอฟ ยังคงเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ใช้งานได้ในยุคที่สงครามเชิงเครือข่าย Network Centric Warfare ถูกให้ความสำคัญ สำหรับเรื่องราคา เอ เอช หนึ่ง เอฟ มักถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการความสามารถโจมตีแต่มีงบประมาณจำกัด เนื่องจากอากาศยานรุ่นนี้มีจำนวนในสต็อกและสามารถนำมาปรับปรุงได้โดยไม่ต้องลงทุนเทียบเท่าการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ทั้งหมด ค่าใช้จ่ายจะแตกต่างกันมากตามสภาพของแชสซี ระดับการอัปเกรดที่ต้องการและงานซ่อมแซมที่จำเป็นตัวอย่างเช่นการซื้อเครื่องจากตลาด surplus แล้วติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่อาจมีต้นทุนรวมที่ต่ำกว่าการสั่งซื้อเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่หลายสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายด้านการฝึก การบำรุงรักษาต่อเนื่องและการจัดหาอะไหล่ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องคำนึงถึงเมื่อประเมินต้นทุนทั้งหมดขององค์การใช้งาน เอ เอช หนึ่ง เอฟ มาดูภายในของเครื่องและความสบายกันบ้าง แม้ เอ เอช หนึ่ง เอฟ จะไม่ใช่เครื่องที่เน้นความสะดวกสบายเหมือนเฮลิคอปเตอร์พลเรือน แต่การออกแบบคอกพิทมีจุดมุ่งหมายเพื่อความมีประสิทธิภาพสูงสุดในสนามรบ การจัดวางคอนโซลเครื่องมือและหน้าจอการแสดงผลถูกออกแบบมาให้เข้าถึงได้โดยทั้งนักบินและพลยิงในรูปแบบตันเดมเพื่อความรวดเร็วในการตัดสินใจ รุ่นที่ถูกอัปเกรดอาจมีจอแสดงผลดิจิทัล ระบบนำภาพกลางคืนและอินเทอร์เฟซที่เชื่อมโยงกับแหล่งข้อมูลภายนอก การสื่อสารภายในลูกเรือมีความคล่องตัว แต่เรื่องที่นั่งและพื้นที่โดยรวมค่อนข้างแคบตามข้อจำกัดขององค์การออกแบบที่ต้องการลดพื้นที่ต้านลมและน้ำหนัก ซึ่งส่งผลให้ความสะดวกสบายเป็นรองความสามารถในการรบอย่างชัดเจน ด้านเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง เอ เอช หนึ่ง เอฟ มักติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ฟที่ให้แรงผลักเพียงพอกับการปฏิบัติการที่ต้องใช้ความเร็วและอัตราเร่งสูง การออกแบบระบบส่งกำลังถูกคำนึงถึงการใช้งานหนักและการบำรุงรักษาในภาคสนาม โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เช่นพื้นที่ภูเขาทะเลทรายหรือเขตร้อนความสามารถในการบินระดับต่ำและการดำเนินการบินแบบหลบเลี่ยง Nap of the Earth Flight ทำให้นักบินสามารถใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศเพื่อลดการตรวจจับและเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต สมรรถนะด้านความเร็วสูงสุดและเพดานการบินของคอบราอาจไม่เทียบเท่ากับเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ที่สุด แต่สำหรับบทบาทใกล้แนวหน้าและการตอบสนองรวดเร็ว มันยังคงเพียงพอและมีความน่าเชื่อถือ เรื่องเชื้อเพลิงและเศรษฐศาสตร์การใช้งาน เอ เอช หนึ่ง เอฟ ไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อความประหยัดเป็นหลัก แต่เพื่อให้มีระยะเวลาปฏิบัติการที่เหมาะสมกับภารกิจรบ ซึ่งหมายความว่าถังเชื้อเพลิงและการจัดการพลังงานถูกคำนวณให้รองรับซอร์ตี้หลายชั่วโมงในสภาพปฏิบัติการทั่วไป การอัปเกรดเครื่องยนต์สมัยใหม่และการปรับปรุงการจัดการเชื้อเพลิงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้บ้าง แต่ยังคงมีต้นทุนเชื้อเพลิงต่อชั่วโมงที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับเครื่องบินพลเรือน อย่างไรก็ตามในมุมของภารกิจทางทหาร ประสิทธิภาพการจัดการภาระติดอาวุธและเวลาในภาคปฏิบัติการมีความสำคัญกว่าอัตราประหยัดเชื้อเพลิงโดยตรง การเชื่อมต่อและระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นอีกหนึ่งแขนงที่ทำให้ เอ เอช หนึ่ง เอฟ ศักยภาพเพิ่มขึ้นการติดตั้ง Data Link วิทยุเข้ารหัส ระบบส่งภาพแบบเรียลไทม์และการเชื่อมต่อกับแผนที่ดิจิทัล ช่วยให้เฮลิคอปเตอร์นี้สามารถทำงานร่วมกับหน่วยภาคพื้นดินและเครื่องบินอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเพิ่มเซ็นเซอร์อินฟราเรดและระบบช่วยเล็งเลเซอร์ทำให้ปฏิบัติการตอนกลางคืนมีความแม่นยำมากขึ้น ส่งผลให้คอบราสามารถทำภารกิจสำคัญตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในสภาพอากาศที่จำกัด ในด้านความปลอดภัยและการรอดชีวิต เอ เอช หนึ่ง เอฟ มาพร้อมกับโครงสร้างที่ถูกออกแบบให้ทนต่อแรงกระแทกและได้รับการติดตั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติ เกราะป้องกันบางส่วนและระบบต่อต้านภัยคุกคามเช่น Flare Dispenser และระบบเตือนภัยการยิงเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของลูกเรือเมื่อเผชิญกับการโจมตีจากภาคพื้นดินหรืออาวุธนำวิถี ถึงแม้จะไม่เทียบเท่าการป้องกันของเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ที่มีเกราะหนาและระบบป้องกันรบกวนขั้นสูง แต่การผสานระหว่างโครงสร้างแข็งแรง การฝึกนักบินและการจัดการภารกิจที่ดีทำให้คอบรายังคงเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อถือได้ สุดท้ายเมื่อมองภาพรวม เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra อาจไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ที่ทันสมัยที่สุด แต่ด้วยความเรียบง่ายความยืดหยุ่นในการอัปเกรดและต้นทุนในการนำกลับมาใช้ใหม่ที่คุ้มค่า มันยังคงเป็นทางเลือกที่แข็งแกร่งสำหรับกองทัพที่ต้องการสมรรถนะโจมตีในงบประมาณจำกัด ความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบสมัยใหม่ เช่น Data Link และเซ็นเซอร์อินฟราเรดทำให้ Cobra ยังคงมีบทบาทในสมรภูมิสมัยใหม่ และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบยานยนต์ทางทหาร เอ เอช หนึ่ง เอฟ ยังคงเป็นเครื่องหมายหนึ่งขององค์การออกแบบที่สามารถยืนหยัดต่อกาลเวลาได้อย่างน่าทึ่ง หากคุณชอบคลิปแบบเจาะลึกนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Auto Pulse และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากให้เปรียบเทียบ Cobra กับเฮลิคอปเตอร์รุ่นไหนในคลิปถัดไป ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป